คือเรามีอะไรจะบอกอะ อะไรหรอ คือว่าเธอช่วยลงจากรถเราได้ไหม เอ้าทำไมหรอ ก็คือพวกเราไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอแล้วอะ เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไป เราทำผิดอะไรอะทำไมอะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้อะ ฉันก็เลยต้องมานั่งเศร้าคนเดียวแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกนะอย่างน้อยเธอก็มีแฮมเบอร์เกอร์ให้กิน มีชีวิตที่ดีมีบ้านให้นอนมีพื้นดินให้อยู่นะ งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ จริงด้วยอย่างน้อยเราก็ยังมีบ้านแล้วอย่างน้อยเจ้านายก็ยังมีเหมียวหลับพักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่ทันใดนั้นเองที่พี่ได้หลับตาลง พอลืมตาขึ้นมาอีกทีก็พบว่าบ้านของพี่น้ำท่วมโอ้ไม่ แล้วทั้งเมือง Brookhaven ก็ถูกน้ำท่วมค่ะทุกคน เพราะว่าฝนตกหนักมากและที่สำคัญท่อประปาก็แตกทั้งเมืองเลย เออมันใช่เหรอ ช่วงนี้นะคะ พายุอาจจะพัดผ่านมาก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ และที่สำคัญเลย สิ่งที่ต้องระวัง ก็คืออ้า ใช่แล้วค่ะทุกคน เวลาน้ำท่วมทีไรฉลามชอบโผล่มาทุกทีแต่มันกินเราไม่ได้หรอก ใครบอกกันว่าฉลามแบบนี้กินเราไม่ได้โอ้ยเผลอแป๊บเดียวมันเขมือบเราแล้ว โอเคทุกคนภารกิจในวันนี้เราจะต้องทำการหนีออกจากฉลามพวกนี้ให้หมดแต่ทำไมฉลามมันถึงเยอะขนาดนี้ ดูเหมือนมันจะแพร่พันธุ์ได้ไวมากเลยนะ โอ้โห แล้วเราจะรอดหรือเปล่าอ่ะลองว่ายน้ำไปดูนะคะเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำไปตรงพื้นที่ที่เป็นถนนละกันแต่เอ๊ะ ทำไมมันดูไกลแบบนี้ โอ้โหเพื่อนเราดูว่ายเร็วนะแต่ทำไมเราว่ายช้าแบบนี้ล่ะ โอเคทุกคน เราจะต้องรีบผ่านพ้นไปให้ได้ โดยไม่ซื้อไอเทมอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่เดี๋ยวก่อนอ้อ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 แย่แล้วเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉลามมันขี่เรือได้เอ้ยเจ้านาย เราต้องหนีจากฉลามให้ได้ค่ะทุกคนต้องได้ต้องได้ต้องได้โอ้มันมาสองมันมาสองอ้า เออ จะรอดไหมอะ รอดดิ เราต้องค่อยๆแอบฉลามไปแต่ทำไมมันรู้จักเราไวจังเลยโอ้โห มาขนาดนี้ รอดก็บ้าแล้วโอ้ my god เจ้านายหนีแล้ว โอ้ พวกแกหิวมาจากไหนอะ โอเคทุกคนเราขึ้นมาบนบกได้แล้ว เพราะว่า พี่นะคะได้ทำการเก็บไอเทมตอนก่อนที่เราจะลงมาค่ะ แล้วก็พบว่าฉลามพวกนี้นะคะมันไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนบกได้ อ๋อแต่มันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะใช่เหรอวะโอ้ my god ฉลามเดินดินได้ทุกคน โอเคเราต้องหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันต้องมีดิจุดที่แบบว่าจะทำให้เราปลอดภัยอะทุกคนในแบบนี้นะคะเมือง Brookhaven ทุกอย่างเนี่ยคือแบบน้ำท่วมหมดเลยนะคะแล้วเราก็จะต้องทำการหนีจากฉลามด้วยทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยฉลามอะมันสามารถที่จะไต่มาบนบกได้แล้วด้วย พี่ว่าจุดที่ปลอดภัยน่าจะเป็นจุดนี้แหละอ่านี่แหละไม่มีฉลาม เดี๋ยวก่อนนะเจ้านายอะไรหรอ เออไหนบอกไม่มีฉลามโอ้ย มันมากันเต็มเลยเฮ้ยแต่มันเข้ามาในนี้ไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แน่ใจ แน่ใจดิดูดิมันเข้ามาไม่ได้เห็นปะ วายวายวาย โอเคเราปลอดภัยนะคะเราอยู่ในนี้เราปลอดภัยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดก็ตาม แต่ว่าตรงนี้โอ้โห มันดักรอเลยว่ะทุกคนคือมันเยอะมากเลยเอาไงดีอะคือตอนนี้เราปลอดภัยนะเราปลอดภัยอยู่แต่ว่าเอ๊ะ ทำอะไรกันอะ เดี๋ยวก่อนนายดันฉลามเข้ามาแล้วโอ๊ยสวยแล้วสวยแล้ว มัน <laughs> เข้ามาได้ว่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถูกกินจนหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียวค่ะทุกคน เราสามารถที่จะฆ่าฉลามได้นะถ้าเราทำการซื้อไอเทมนะคะแต่ว่าเออดูแล้วนะคะฆ่าไปมันก็เกิดใหม่อยู่ดีปะแล้วดูโอ้ my god ฉลามเหาะได้ว่ะทุกคนโอ้โหแล้วมันคือมันจ้องพี่อย่างนี้แล้วพี่จะขยับยังไงอะ เอาไงตัว เอาไงดีถ้าเราเดินต่อไปมันจะกินเราไหมทุกคนว่า โอ้ยเหมียวว่าไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ โอเคทุกคน เราจะทำการ กระเถิบเข้าไปอุ๊ยดูเหมือนมันจะไม่เห็นเรานะคะ อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะเออ เฮ้ยเฮ้ยมันดูไม่ไม่ทำร้ายเรานะ เรามาลองเป็นเพื่อนกับมันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการเต้นให้ฉลามดูนะคะนี่ก็คือเคล็ดลับที่จะทำให้เรารอดในวันนี้ ใช่หรือเปล่า อ่ะดูนะเดี๋ยวพี่จะเต้นให้ฉลามดูมาดูกันว่าฉลามจะกินเราไหม ฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับส่วนผมไม่ชอบคุณงับ อุ้ยมันไม่กินเราไว้ทุกคนอุ้ยดูเหมือนมันจะชอบนะ ดูดิยืนนิ่งเลย ดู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 ว้าวมันกินคนอื่นนะคะแต่มันไม่กินเราทุกคนฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมไม่ชอบคุณงับโอ้โอ้ดูเหมือนมันจะเต้นด้วยนะโอ้เจ้านายไอตัวข้างหลังมันไม่น่าไว้วางฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมชอบงับคุณงับ โอ้ไม่ แสดงว่าการเต้นให้ฉลามดูนะคะไม่ได้ผลนะคะทุกคนอย่าไปหาทำแล้วเราจะทำยังไงอะ และตอนนี้พี่ได้คิดค้นวิธีใหม่ค่ะทุกคนนั่นก็คือการมาเต้นตรงจุดเช็คอินตรงนี้รับรองเลยว่าฉลามไม่กินเราอย่างแน่นอนแน่ใจแน่ใจดี อ่ะลองดูใหม่แล้วกันนะ ดูดิเห็นว่ามันยืน <laughs> มันจ้องหน้าเราอยู่เห็นไหมทุกคน มันอยู่ใต้น้ำหนึ่งตัวนะเออมันขึ้นมาไม่ได้อ่ะฉลามนั้นชอบงับคุณ
ส่วนผมมาจับคุณครับ
เออดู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 มันไม่มันไม่ขึ้นมาทุกคนด้วยรอดว่ะรอด ฉลามนั้นชอบงับคุณอ้ายส่วนเหมียวชอบเจ้านายงับเออเออเออมันพาเพื่อนมามันพาเพื่อนมา
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
กำลังดูสาวเต้นนะเพื่อน
ฉลามนั้นชอบงับคุณโอ้ดูตาค้างเลยสองคน สองตัวดูตาค้าง ตัวอื่นมามันก็เขมือบนะทุกคนอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มาจากไหนอ่ะ
ฉลามนั้นชอบงับคุณ โอ้ แสบๆเด้อแสบแสบ แสบๆเด้อแสบๆเนื้อมนุษย์ ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเออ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 